ยินดีต้อนรับสู่ Biology is Easy Podcast สำหรับการเรียนรู้ทางชีววิทยา ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินกว่า การเรียนรู้ของเราทุกคน ในการแสดงออกของยีนนั้น หลังจากที่มี transcription คือการแปลงข้อมูลจากลำดับเบสบน DNA ออกมาเป็นลำดับเบสบน mRNA แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ translation หรือการเปลี่ยนถ่ายข้อมูลทางพันธุกรรม ที่อยู่ในรูปของลำดับเบสบน mRNA ให้กลายเป็นลำดับของกรดอะมิโนในโปรตีน หรือกล่าวอีกมุมหนึ่ง translation ก็คือการสังเคราะห์โปรตีน โดยอาศัยข้อมูลทางพันธุกรรมที่อยู่บน mRNA การถ่ายทอดข้อมูลจาก DNA มาสู่ mRNA นั้น ใช้หลักของเบสคู่สม แล้วในการเปลี่ยนข้อมูลจาก mRNA ไปสู่โปรตีนล่ะ เราจะเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ในรูปลำดับเบสของ RNA ไปสู่ลำดับของกรดอะมิโนได้อย่างไร การถ่ายทอดข้อมูลระหว่าง mRNA กับโปรตีนนั้น จะเป็นการถ่ายทอดข้อมูลผ่านทางรหัสพันธุกรรม คำว่ารหัสพันธุกรรมนั้นหมายถึงรหัส ซึ่งประกอบด้วยลำดับเบสของนิวคลีโอไทด์3ตัว ซึ่งลำดับ 3 ตัวนี้จะกำหนดกรดอะมิโน 1 ชนิด รหัสพันธุกรรมที่เป็นไปได้ในสิ่งมีชีวิตจะมีทั้งหมด 64 รหัส โดยจะมีลำดับเบสหรือลำดับนิวคลีโอไทด์ที่จะเข้ามาอยู่ในรหัสพันธุกรรม ได้ทั้งสิ้น 4 ตัวคือ A U C G และจะมีตำแหน่งให้เบสเข้ามานั้นอยู่ 3 ตำแหน่ง ส่วนกรดอะมิโนที่จะถูกกำหนดโดยรหัสพันธุกรรม ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 20 ตัว ดังนั้นรหัสพันธุกรรมบางรหัสจะกำหนดกรดอะมิโนตัวเดียวกัน และจะมีอยู่ 3 รหัสที่เป็นรหัสหยุดไม่กำหนดกรดอะมิโน รหัสหยุดนั้นก็คือลำดับเบส UAA UAG และ UGA ซึ่งเมื่อถึงรหัสหยุดก็จะไม่มีกรดอะมิโนมาเข้าคู่กับลำดับเบสบน mRNA และจะเป็นเหตุให้การ translation นั้นสิ้นสุดลง ขั้นตอน Translation ในโปรคาริโอตกับยูคาริโอตมีความแตกต่างกันเล็กน้อย จุดแตกต่างที่สำคัญก็คือ ในโปรคาริโอตไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม Translation จึงเกิดขึ้นในไซโตพลาซึมเท่านั้น และ Translation ก็สามารถเกิดต่อเนื่องกับ Transcription ได้เลย แต่ในยูคาริโอตนั้น มีการแบ่งส่วนภายในเซลล์ โดยมีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม เพราะฉะนั้น Translation กับ Transcription ไม่สามารถเกิดที่ตำแหน่งเดียวกันได้ การ Translation ไม่ได้มีเฉพาะในไซโตพลาซึมเท่านั้น แต่ยังมีการสังเคราะห์โปรตีนหรือ Translation ที่ Endoplasmic Reticulum ชนิดขรุขระ ซึ่งจะเป็น mRNA ที่กำหนดโปรตีนสำหรับส่งออกไปใช้ภายนอกเซลล์ นอกจากนั้นในออร์แกเนลที่เป็นคลอโรพลาสต์กับไมโทคอนเดรีย ก็ยังมีสารพันธุกรรมเป็นของตนเองทำให้เกิด Transcription และ Translation ภายในบริเวณดังกล่าวได้ด้วย แต่ในที่นี้เราจะพูดถึง Translation ของโปรคาริโอตเท่านั้น ซึ่ง Translation ในโปรคาริโอตก็จะประกอบไปด้วยขั้นตอนหลักๆ ดังนี้นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการเชื่อมต่อกรดอะมิโนให้เข้ากับ tRNA ที่เป็นคู่กัน tRNA ตัวนั้นมีลำดับเบสในตำแหน่งของรหัสพันธุกรรม ตรงกับรหัสพันธุกรรมของกรดอะมิโนตัวใดก็จะถูกนำไปเชื่อมต่อกับกรดอะมิโนตัวนั้น ยกตัวอย่างเช่น รหัสพันธุกรรม UUU กำหนดกรดอะมิโนฟีนิลอะลานีน ในขั้นตอนนี้ก็จะนำ tRNA ที่มีลำดับเบสตรงรหัสพันธุกรรมเป็น UUU ไปเชื่อมต่อกับกรดอะมิโนฟีนิลอะลานีนนั่นเอง และก็จะเป็นเช่นนี้ในทุกๆตัว ยกเว้นตัวที่กำหนดรหัสหยุด คือ UAA UAG และ UGA ก็จะไม่มีการเชื่อมต่อกับกรดอะมิโน จากนั้นก็จะมีการกระตุ้นให้สร้างโพลีเปปไทด์ ในขั้นตอนการเริ่มต้นนี้ Translation ก็จะต้องมีตัวกระตุ้นที่เรียกว่า Initiation Factor Initiation Factor นั้นก็จะมีหลายตัว แต่ละตัวก็จะทำงานร่วมกันในการกระตุ้นให้เกิดการเริ่มต้น Translation ได้ เริ่มจาก Initiation Factor ชนิด IF3 จะเข้าไปจับกับไรโบโซมขนาด 30S 30S ก็คือไรโบโซมชิ้นเล็กในโปรคาริโอต จากนั้น IF3 ก็จะพาไรโบโซมชิ้นเล็กหรือชิ้น 30S นี้ ไปจับกับ mRNA ด้าน 5 ไพรม์ จากนั้นก็จะมี IF2 IF2 ก็คือ Initiation Factor ตัวที่ 2 เข้าไปจับกับ tRNA ที่จับกับกรดอะมิโนชนิดเมทไทโอนีน ทำไมต้องไปเอาตัวที่เป็นเมทไทโอนีนมา เพราะกรดอะมิโนตัวแรกในการ translation ของโปรคาริโอตจะต้องเป็นเมทไทโอนีนเสมอ และจะต้องเป็นเมทไทโอนีนที่มีโครงสร้างพิเศษ ก็คือเพิ่มหมู่ฟอร์มิลเข้าไปที่เมทไทโอนีนด้วย ซึ่งเราจะเรียกกรดอะมิโนตัวนี้ว่าฟอร์มิลเมทไทโอนีนหรือย่อว่า F-MET IF2 ก็จะนำกรดอะมิโนตัวแรกคือ F-MET นี้ เข้าไปจับกับรหัสพันธุกรรมเริ่มต้นของ mRNA ซึ่งก็จะเป็น AUG เสมอ ซึ่ง AUG ก็คือรหัสพันธุกรรมของเมทไทโอนีนนั่นเอง ซึ่งตำแหน่งที่ IF2 พา tRNA ที่มี F-MET เข้าไปเกาะนี้ ก็จะเป็นตำแหน่งที่ IF3 พาเอาไรโบโซมขนาด 30S เข้าไปจับอยู่ก่อนแล้ว หลังจากที่ไรโบโซมขนาด 30S กับ tRNA ที่จับกับ F-MET เข้าไปจับกับสาย mRNA เรียบร้อยแล้ว ไรโบโซมชิ้นใหญ่ขนาด 50S จึงจะเข้ามาประกบกับไรโบโซมชิ้นเล็ก จะเกิดเป็นไรโบโซมที่สมบูรณ์ ซึ่งจับกับสาย mRNA เรียบร้อย การประกบกันระหว่างไรโบโซมชิ้นใหญ่และชิ้นเล็ก จะเกิดช่องว่างขึ้นมา2ช่อง ช่องหนึ่งเรียกว่าช่อง P อีกช่องหนึ่งเรียกว่าช่อง A ช่อง P จะอยู่ทางด้าน 5 ไพรม์ของ mRNA ตอนนี้ก็จะมี tRNA ที่จับกับฟอร์มิลเมทไทโอนีนหรือ F-MET อยู่ แต่ช่อง A จะว่าง และขนาดของช่อง A นั้นก็จะตรงกับลำดับนิวคลีโอไทด์3เบส ซึ่งลำดับนิวคลีโอไทด์3เบสนั้นก็จะตรงกับรหัสพันธุกรรม แต่ตอนนี้ช่อง A จะยังคงว่างอยู่ จากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการต่อสายโพลีเปปไทด์ จะมีโปรตีนผู้ช่วยอีกตัวหนึ่งเข้ามา เป็นจำพวก elongation factor ในที่นี้จะมีชื่อว่า EFTU EFTU นี้จะเข้าไปจับกับ tRNA แล้วก็พา tRNA เข้าไปยังช่อง A แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า tRNA ทุกตัวจะเข้าไปจับกับช่อง A นี้ได้ เฉพาะ tRNA ที่มีลำดับเบสจับคู่กับลำดับเบสบน mRNA ได้เท่านั้น จึงจะเข้าไปอยู่ในช่อง A ได้ ตอนนี้พอมี tRNA อยู่ทั้งในช่อง P และช่อง A ก็จะมีกรดอะมิโน2ตัวอยู่ในไรโบโซม จากนั้นกรดอะมิโนทั้งสองตัวนี้ ก็จะมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเปปไทด์ EFTU ซึ่งเป็นตัวที่พาเข้ามาก็จะหลุดออกไป จากนั้นก็จะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งชื่อว่าเอนไซม์เปปทิดิลทรานสเฟอเรส จะเข้ามาตัดพันธะระหว่างกรดอะมิโนกับ tRNA ในช่อง P ช่อง P นี่คือช่องที่อยู่ก่อน ซึ่งในขั้นตอนเริ่มต้น ช่อง P ก็จะเป็นช่องที่ F-met หรือฟอร์มิลเมทไทโอนีนอยู่นั่นเอง การตัดพันธะตรงนี้จะตัดพันธะให้เมทไทโอนีนกับ tRNA นั้นขาดออกจากกัน เมื่อ tRNA ที่อยู่ในช่อง P เป็น tRNA เปล่า ไม่ได้เชื่อมต่อกับกรดอะมิโนอีกแล้ว tRNA ก็จะไม่สามารถอยู่ในช่อง P ได้ จะหลุดออกไป ช่อง P จะว่าง เมื่อช่อง P ว่างลง ก็จะมี elongation factor อีกตัวหนึ่ง ชื่อว่า EFG EFG นั้นจะเข้ามาดันไรโบโซม ให้เคลื่อนที่ไปทาง3 prime ไปอีก 3 เบส เมื่อเคลื่อนที่ไปอีก 3 เบส เท่ากับว่า tRNA ตัวเดิมที่เคยอยู่ในช่อง A ก็จะเลื่อนเข้ามาอยู่ในช่อง P แทน ส่วนช่อง A ก็จะว่างขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พอช่อง A ว่าง ก็จะมีการเติม tRNA ตัวใหม่เข้ามา tRNA ที่เติมเข้ามาได้ก็จะต้องเป็นตัวที่มีรหัส ตรงกับรหัสพันธุกรรมของช่อง A พอ tRNA ตัวใหม่เข้ามาในช่อง A กรดอะมิโนตัวใหม่ ก็จะสร้างพันธะเปปไทด์กับกรดอะมิโนตัวที่อยู่ตรงช่อง P พอเกิดพันธะเปปไทด์เสร็จแล้ว กรดอะมิโนในช่อง P ก็จะถูกตัดออกจาก tRNA tRNA หลุดออกไป พอ tRNA หลุดออกไรโบโซมก็จะถูกดันให้เคลื่อนที่ไปอีก 3 คู่เบส แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์วนซ้ำเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็จะได้โพลีเปปไทด์ที่มีสายยาวขึ้นเรื่อยๆ และลำดับของกรดอะมิโนที่ได้ก็จะสอดคล้องกับข้อมูลทางพันธุกรรมที่อยู่บน mRNA ทีนี้พอไรโบโซมเคลื่อนไปเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดที่ translation จะสิ้นสุดลง ก็จะมีรหัสหยุดหรือ stop codon รออยู่ที่ปลายของ mRNA ทันทีที่ไรโบโซมเคลื่อนไปจนกระทั่งช่อง A ไปตรงกับรหัสหยุดเหล่านั้นคือ UAA UAG และ UGA เมื่อมาถึงช่องนี้ก็จะไม่มี tRNA เข้ามา เมื่อไม่มี tRNA เข้ามาก็จะมีโปรตีนตัวหนึ่งที่เป็น Release Factor หรือ RF เข้ามาแทน การเข้ามาของโปรตีนตัวนี้จะทำให้ไรโบโซมชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กแยกออกจากกัน เมื่อไรโบโซมแยกออกจากกันเป็นชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กแล้ว Translation ก็จะสิ้นสุดลง โปรดติดตามพอดแคสต์ชุด Biology is Easy ได้ในตอนต่อไป